بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบ แก่ พี่น้อง ท่านผู้ฟังท่านผู้ชม ที่เคารพรักทุกท่านครับ ในโอกาสที่ วันอีดินอัลฎอฮาปีนี้ได้ กลับมา อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ในนามโรงเรียนอุทยานศึกษากระบี่นะครับ ก็ขอแสดงความยินดี ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พี่น้อง โดยเฉพาะยิ่งท่านพี่น้องผู้ปกครองและพี่น้องมุสลิมทั่วไปนะครับ จงได้รับความบารอกัตจำเริญและก็ความมีริสกีที่มากมาย และก็ อีหม่านที่มั่นคงนะครับ สำหรับวันอีดินอัลฎอฮานั้นก็คือวันฉลองแห่ง การเชือดกุรบัน กุรบันนั้นก็คือการตะกอรุบ การแสดงความใกล้ชิด หรือ แสดง ทำตนให้เป็นที่รักของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการทำกระบันและทำความดี นะครับเป็นการกระทำที่ ได้รับแบบอย่างมาจากท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม ที่ท่านได้รับบัญชาจากอัลลอฮ์ ให้ทำการเชือดกุรบัน ซึ่งเป็นการ กำหนดให้ท่านได้ ทำกุรบันโดยการเชือดลูกชาย เป็นการแสดงถึงความเสียสละอย่างยิ่งใหญ่นะครับ แต่ด้วยความศรัทธาแน่วแน่ ท่านนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลาม ก็ได้ ตั้งใจที่จะ ทำตามบัญชาของอัลลอฮ์ที่ท่านได้ฝันไว้ ซ้ำๆกันหลายครั้งนะครับ และท่านก็บอกลูกชายว่า อัลลอฮ์ตะอาลาได้สั่งให้พ่อเนี่ย ได้ เชือดลูกเป็นการทำตามบัญญัติของอัลลอฮ์ ลูกจะว่ายังไง อันนี้คือเป็นความศรัทธาเป็นความเสียสละของพ่อนะครับที่พูดกับลูกที่ตัวเองรักและก็เป็นหัวใจ นะครับและลูกก็ นะเป็นผู้ที่มีศรัทธาเปี่ยม นะท่านตอบว่าเมื่อ เป็นบัญชาของอัลลอฮ์ นะลูกก็พร้อมที่จะเสียสละเห็นไหมครับตรงนี้ครับและในที่สุดก็มีการดำเนินการ ไปตามขั้นตอนจนถึงการเชือดจริงๆนะครับ แล้วก็นบีอิบราฮิมก็ตั้งใจแล้วก็เชือดพอเชือดนี่ครับนะอัลลอฮ์ก็ได้ส่งกิบัต ตัวอ้วนพีมาเป็นการไถ่ไถ่ตัวแล้วก็ให้มาเชือดเป็นกรบันเป็นการไถ่ตัวชดเชยนะครับการกระทำครั้งนี้แต่ก็ได้ทิ้งความยิ่งใหญ่ความศรัทธาทั้งพ่อและลูก นะครับได้เสียสละอย่างยิ่งใหญ่เอาไว้ จึงเกิดเป็นการเป็นสุนนะที่สำคัญ ให้เราได้ทำการ ตะกรุบทำการ เสียสละ ด้วยการเชือดสัตว์ที่เป็นแพะแกะอูฐวัวควายเหล่านี้นะครับเพื่อเป็นการเป็นพลีทานหรือว่าทำเป็นแจกเนื้อให้แก่คนยากคนจนและคนทั่วไปนะครับในโอกาส นี้นะครับก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งนะครับให้พี่น้อง นะครับจงได้รับริสกี ที่กว้างขวาง และก็ได้ รับอิหม่านที่มั่นคง ประกอบกับว่า ได้อยู่ในสุนนะของท่านนบีนะโดยการ ทำ กระบันและทำการเสียสละให้อยู่อย่างเสียสละในฐานะที่เราเป็น บ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโอกาสนี้นะครับ ผมในนามโรงเรียนอุทยานศึกษากระบี่นะครับขอดุอาจากอัลลอฮฺตะอาลา นะครับ ด้วยคำว่าตะกอบบัลลอฮุมินนาวะมินกุม ขออัลลอฮ์ทรงตอบรับการงานที่ดีจากเราและจากท่านขอให้ พี่น้องทุกคนนะครับ ได้รับ แต่สิ่งดีๆ ทั้ง ดุนยาและอาคิเราะห์ครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์